I want you to know I love you the most. I'll always be there right by your side.
ตรงนี้5เหมือนกันแต่ว่าไม่อยู่หลักเดียวกันใช่ไหมครับถามว่าเลข5ตัวนี้ มีค่าประจำหลักต่างกันให้เราสังเกตคำว่าค่าประจำหลักคำว่าค่ากับค่าประจำหลักไม่เหมือนกันฟังดีนะเช่นครูบอกว่าดูตัวอย่างนะครับสมมติครูบอกว่าอันนี้ตัวอย่างแล้วกันตัวอย่างเช่น1669สมมติเลขแบบนี้ครูถามว่าเลข6ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่
100
มีค่าเท่าไหร่ ตอบครูได้ไหมเลข6ตัวนี้ที่ครูขีดเส้นใต้มีค่าเท่าไหร่
ป.4 อยู่ไหนคะ
4ชั้น3ห้องเล็กค่ะขึ้นไปข้างบนเลยนะห้องเล็กนะคะขวามือ
Bruh.
6ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่มีค่า100หรือ600
อะไร
ค่าของมันมีค่า600เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าคำว่าค่าประจำหลักมีแค่100เดียว ทันไหมเลข6ตัวนี้พอเลข6นี้ทุกคนจำคำที่ผมพูดนะ6อยู่ในหลัก
ร้อย
ร้อยมีค่า600ถ้าค่าประจำหลักก็เหมือนหลักอันนี้หลักหน่วยใช่ไหม1 10 100 พันแยกให้ออกนะครับ ครูจะไม่บอกให้จดนะแต่ถ้าเราต้องจดของเราเองนะครับเพราะว่าจดเนี่ยเป็นการทบทวนที่ดีอย่างตัวแรก 2,543 เลข5ตัวนี้เพราะงั้นเลข5ตรงนี้มีค่าประจำหลักเท่าไหร่ครับ
100
เก่งมากเลยค่าประจำหลักเป็น100อีกตัวหนึ่ง 2,453 เลข5มีค่าประจำหลักเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ10เก่งมากต่างกันเท่าไหร่ทีนี้
90
ใช่มีข้อง่ายๆนะอย่าพลาดแล้วไม่เป็นไรนะครับข้อหน้าเราอย่าจะไม่พลาดนะครับตอบข้อ 4
ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรครับดูข้อ2นะครับข้อสอบสอบเข้าม.1 เขาบอกว่าผลบวกของ1บวก3บวก5บวก7เลขคี่หมดเลยใช่ไหมครับถึง39ขั้นตอนแรกหลักการคำนวณเลขบวกยาวแบบนี้นะมันคือการจับคู่บวกเข้าใจไหม ทันไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นครูบอกว่าต่อยอตัวอย่างนะเช่นครูบอกว่า1บวก2บวก3บวก4บวก5แบบนี้บวก6 1ถึง6บวกกันได้เท่าไหร่ เราไม่จำเป็นต้องไปบวก3เป็น6ไปเรื่อยเราจับคู่เลยเช็คเป็นคู่คู่ละ7ไหม
7
7ไหม ใช่ไหมครับ
7
มีกี่คู่สีเขียวคูโยงไปเนี่ย3คู่ถูกป่ะ7คูณ3จบคำตอบหลุดออกมาแล้ว
23
ทันไหม มันมีครูจับคู่ไงจับคู่อย่างเงี้ยมันมี6ตัวใช่ไหมถ้าครูจับคู่มันจะเหลือครึ่งหนึ่งมันจะเหลือ3ใช่ไหมคู่ละเท่าไหร่ก็โยนคู่ละ7 7 7ใช้เทคนิคนี้ในการแก้ปัญหาเข้าใจไหมครับ พอได้นะ มาดูข้อนี้กันข้อนี้1เป็นเลขคี่บวกกันถึงเท่าไหร่ครับ ถึง39ใช่ไหมถึง39ครูถามแบบนี้ถ้าครูบอกว่า1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกจุดจุดจุดไปเรื่อยๆบวก35บวก36บวก37บวก38บวกอะไรอีก บวก39บวก40ครูถามว่าเลขที่เขียนมาทั้งหมด มีกี่ตัว
40
40ไม่ต้องนับไงทันไหม1บวกกันถึง40ต้องมีกี่ตัว4ตัวใช่ไหมครูปอทันไหมครับ ทันนะ อาทิตย์ทันไหมครับ1บวกกันถึง40ตัวมี40ตัวถูกไหม
ขำอะไรอ่ะ
ป่าทันไหมครับ ทีนี้ในโจทย์เราคุณถามว่ามีครบ40ตัวไหม
ไม่
ไม่ถึง ใช่ไหมเป็นเลขคี่แปลว่าครูตัดเลขคู่ออกดูดีนะ ชึบ ชึบชึบครูตัดเลขคู่หมดเลยครูถามว่าจาก40ตัวจะเหลือกี่ตัว
ทำไม
หนูนั่งหน้าเลย ไม่มีอะไรครับ อ่ะจาก40ตัวจะเหลือกี่ตัว อ่ะมันมี40ตัวใช่ไหมใช่ไหมครับแล้วทีนี้ครูเนี่ย ตัดเลขคู่ออกไป มันจะเหลือกี่ตัว
20
20เก่งมากเข้าใจยัง จดตามข้อสอบนะครับ จดตรงนี้ก็ได้ มันจะเหลือ20ตัวใช่ไหมทันไหมครับ ทันไหมทันไหมโอเคมันจะเหลือ1บวก3บวกอะไรอีก บวก5บวก7บวกจุดจุดจุด3 5 3 7 3 9ใช่ไหม ครูแอบโน้ตไว้แล้วกันตรงนี้มี40ตัว ทันนะครับนะข้างล่างมีกี่ตัวเอ่ย
20 ตัว
20โอปอเก่งมากมี20ตัวนะครับ20ตัว ทันไหมตรงนี้ หลักการที่ครูบอกเรื่องการจับคู่ใช่ไหม อ่ะดูนะ สมมติครูจับคู่ชื่อคู่นี้ได้เท่าไหร่บวกได้เท่าไหร่
40
เฮ้ยเก่งมากชื่อ
40
เก่งมาก
40
ข้างในมันก็จะบวกแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นภาพตามไหม โอเคแปลว่า เดิมตัวนี้มี20ตัวใช่ไหมถ้าครูมาจับคู่กัน
40คูณ20เหรอครับ
เกือบถูกแล้วมันมี20ตัวใช่ไหมป่าน20ตัวถ้าครูมาจับคู่กันมันเหลือกี่คู่
10
10คู่ละ
10 คูณ 40
คูณละ40จบ
400
ตอบ400แค่นี้เอง
อ้าว
อ้าว
ผิด ได้นะสมอง
ดูข้อ3พร้อมกันนะครับข้อใดต่อไปนี้เป็นเท็จขีดเส้นใต้หรือวงกลมคำว่าเท็จไว้ทุกคนทำเลยนะครับเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยเวลาสอบเราจะพลาดนะครับ
ทำไมต้องขีดอ่ะ
ขีดไว้เลยเน้นไว้นะครับจะได้รู้ว่าโจทย์ถามอะไรเราข้อใดเป็นเท็จแปลว่าในข้อเนี่ยจะมีถูกอยู่3ข้อมีผิดข้อหนึ่งใช่ไหม
แต่ครูผมบอกว่าอย่าขีดอะไรที่กระดาษ
อ๋อขีดเลยครับเพราะการขีดมันคือการทดถ้าเราทดเราจะเห็นภาพใช่ไหมถ้าเราไม่ทดเราจะไม่เห็นนะครับ ข้อ1ครับจำนวนเฉพาะบางจำนวนเป็นจำนวนคู่ ถ้าเราว่าจริงเราใส่ถูกไปเลยถ้าเราว่าผิดเราใส่ผิดถ้าเราไม่มั่นใจใส่จุดไว้แล้วค่อยกลับมาดูอีกรอบ เฉพาะบางจำนวนเป็นจำนวนคู่เชฟวี่ครับจำนวนเฉพาะมีคู่ไหมครับ
มี
มีไหมเก่งมากมีนะครับเลขอะไรครับ
2
เลข2เลข2เป็นเลขคู่ตัวเดียวที่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม มีครับจำนวนเฉพาะบางจำนวนเป็นจำนวนคู่ถูกครับเพราะมีเลข2นะครับ จำนวนเฉพาะคืออะไร
ไม่รู้
จำนวนที่มีแค่
ตัวมันเองและ
1กับตัวมันเองที่หารลงใช่ไหมครับเช่น2เนี้ยเลขที่หาร2ลงมีเลขอะไรบ้างก็มีแค่1กับ
สอง
2ที่หารลงใช่ไหม6ใช่ไหม6ไม่ใช่เพราะ6มีทั้ง1ทั้ง2ทั้ง3ทั้ง6มันหลายตัวเกินไป ต้องมีแค่2ตัวที่หารลงนะครับคำถามต่อไป1ถึง100มีจำนวนเฉพาะกี่ตัว
1 ถึง 100มีจำนวนเฉพาะ25ตัว
25ตัวโอเคเก่งมากนะครับผ่านนะ เลข2เป็นเลขคู่ตัวเดียวของจำนวนเฉพาะนะครับ ต่อมาข้อ2เอกลักษณ์การบวกคือ0ถูกไหม
ไม่รู้ไม่ได้ดู
ถูกไหมครับถูกต้องนะครับเอกลักษณ์การบวกคือ0เอกลักษณ์การคูณคือ1จำแบบนี้
ไว้
เช่นเราเอาอะไรก็ได้บวก0เข้าไปเช่นว่า a บวก0มันก็เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ อะไรเท่ากับ a ใช่ไหมหรือเท่ากับ0บวก a ใช่ไหมครับ โอเคเพราะฉะนั้นการเพิ่มหรือลด0เข้าไปมันคือเอกลักษณ์การบวกนะภาพจะเท่าเดิมถ้าเอกลักษณ์การคูณคือ1ถูกไหมคูณเข้าหารเข้าเท่าเดิมนะอุป ต่อมาข้อ3ข้อนี้หลายคนสับสนนะข้อ3จำนวนที่หาร2จำนวน 2.4 หารด้วย2มีผลเป็น 1.2 เรียกว่าหารลงตัว
ก็ถูกนี่
ถูกไหม
ก็ถูก
จุดไว้ก่อนถ้าไม่มั่นใจจุดแบบนี้ เริ่มแย้งมานะข้อ4จำนวนเต็มมีอยู่3ชนิดเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวก อ่านว่าถูกไหม ถูกไหมครับจดตามจำนวนเต็มนะครับ จดผังไว้เลยจำนวนเต็ม หรือตัว i นะครับ จำนวนเต็มเนี่ย แบ่งเป็นเท่าไหร่ครับกี่ชนิด แบ่งเป็น3ชนิดใช่ไหมตัวแรกเรียกว่าเต็มอะไร
เต็มบวก
เต็มบวกนะเอาเต็มลบก่อนแล้วกันเรียงทีละอย่างเต็มลบนะครับหรือ i ลบนั่นเองเต็มลบเต็ม ศูนย์แล้วก็เต็ม บวก เต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวกนะ ถามฟ้าใสแล้วกันฟ้าใสว่าเต็มลบมีเลขอะไรบ้าง
ไม่รู้ค่ะ
เต็มลบคือลบอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ครูยกตัวอย่างให้ลบ2อีกตัวมันเรียกอะไรดีฟ้าใสช่วยครู
สี่
เก่งมากเห็นไหมครับแค่นี้เองลบ4ลบอะไรครับลบ5 5ลบอะไรก็ได้นะครับขอที่มีลบอยู่ข้างหน้าเข้าใจไหม ต่อมาเต็มศูนย์ก็มีตัวเดียวคือ
ศูนย์
0นะครับ0ไม่ใช่โกรธนะครับ0เฉยๆต่อมาจำนวนเต็มบวกไอ้บวกก็คือ เลขเราเกิดมามันคือจำนวนอะไรครับเรียกอย่างว่าจำนวนนับได้ไหม ได้เพราะเกิดมาเรานับนี่1อะไรบ้างครับ1 2 3พวกนี้ เลขอะไรก็ได้ใช่ไหมครับไปเรื่อยๆ999ก็ได้นะครับ เรียกว่าจำนวนนับก็ได้หรือว่าอีกคำหนึ่งจำนวนอะไรครับ
จำนวนเต็ม
เต็มนี่ข้างบนใช่ไหมจำนวนธรรมชาติจดไปนะข้อสอบชอบออก ข้อใดคือจำนวนธรรมชาติจำนวนนับจำนวนเต็มบวกอะไรแบบนี้นะครับ สรุปข้อ4ถูกหรือผิด
ผิด
ฮะ
ถูก
ถูกหรือผิดตอม
อาจารย์ถูก
ตอมเก่งมากถูกนะครับ ถูกแล้วข้อไหนผิดล่ะ
ข้อสาม
ข้อ3ทำไมผิดอ่ะ ทำไมข้อนี้ถึงผิด ก็เศษศูนย์ใช่ไหมหารลงใช่ไหมเนี่ย 2.4 หารด้วย2ได้ 1.2 จริงไหม เศษเท่าไหร่เศษศูนย์ไหม เศษศูนย์เปล่าโอปอว่าเศษศูนย์ไหม
หนูว่าไม่ค่ะ
เศษศูนย์นะเศษศูนย์ เศษศูนย์แต่ที่ปัญหาคือมันหารไม่ลงตัวเพราะอะไรเพราะว่าผลหารมันอ่ะ ไม่ได้เป็นจำนวนนับจดเพิ่มไปครับจดไปข้อสอบออกครับตอนนี้ข้อนี้ยากนะข้อ3วิเคราะห์เขาบอกว่าการหารลงตัวผลลัพธ์ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ เขียนนี้ละกันนะฮะเขียนตัวเล็กก็ได้นะ ผลลัพธ์ ต้องเป็นอะไรครับ จำนวน เต็มและเศษต้องเป็น ศูนย์ ตอบข้อ 3นั่นเอง ดูข้อ4พร้อมกันนะครับข้อ4ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงนะครับ เฉลยข้อ3นะครับเก่งมากเลย การเช็คเศษส่วนเช็คได้กี่วิธีครับ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบเศษส่วนแล้วกันนะครับ ตรวจสอบเศษส่วน หนึ่งเลยทำอะไรได้บ้างถ้าเราจะตรวจสอบเศษส่วนอะ ทำอะไรได้บ้างครับ หนึ่งใช้วิธีการอะไรคูณไขว้ใช่ไหม คูณไขว้เช็คได้ไหม เช็คได้วิธีอะไรอีก ทำส่วนได้เป็นไงกัน เชฟวี่ทำส่วนเป็นไงกันครับ เท่ากันใช่ไหม เก่งมากครับ เชฟวี่ครับวิธีอะไรครับ จับหารเลยใช่ไหมหารเลยนะครับ หารเศษส่วนได้เลยนะครับ หารหาค่าแล้วเปรียบเทียบประมาณนี้นะครับที่ทำได้เช่นยกตัวอย่าง อาทิตย์ยกตัวอย่างเศษส่วนมาให้หน่อยครับ เลขอะไรดี เลขอะไรก็ได้ครับ
ผมชื่อวิทย์
เศษส่วน
ผมชื่อวิทย์ครับ
เอาวิทย์นะโอ้เรื่องผิดตลอดเอาวิทย์ยกตัวอย่างเศษส่วนมาหน่อยครับ
ไม่ใช่เศษส่วน
เศษอะไรก็ได้
เศษ1ส่วน2
1 ส่วน 2ดูนะ1 ส่วน 2กับ3 ส่วน 4โอ้ยอะไรมากกว่ากันนะครับวิธีแรกคือการคูณอะไร
คุณไฟ
วิธีนี้ง่ายสุดหวานเจี๊ยบเลยดู2 3เป็น6 4คูณ1เป็น4 4น้อยกว่า6ใช่ไหม ชิบชิบเสร็จแล้วเห็นไหม ง่ายไหมเปรียบเทียบแบบนี้วิธีที่2ทำส่วนเท่ากันส่วนเท่ากันทำยังไงอ่ะทำส่วนเท่ากันครูก็ต้องทำให้มันเป็น4เท่ากันจริงไหม ใช่ไหมครับเป็น4เท่ากันแปลว่าครูก็ต้องนำตัวข้างหน้าคูณอะไรเข้าไปเนี่ยคูณ2ทั้งเศษและ ส่วนใช่ไหมครูจะได้2 ส่วน 4กับ3 ส่วน 4เห็นป่ะ3 ส่วน 4ก็มากกว่าอยู่ดีใช่ไหมครับหรือวิธีหนึ่งจับหารเลย จับหารเลยจาก1 ส่วน 2 1 ส่วน 2เมื่อกี้ครูหามันคือ 0.5 ใช่ไหม3 ส่วน 4เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ย ใช่ไหม มากกว่าอยู่ดีเข้าใจไหมครับ หลักๆแค่ประมาณนี้นะ3วิธีมีทำส่วนเท่ากันมีคูณไขว้มีจับหารเลย นะครับจดไปเองนะครับ โอเค ทีนี้ข้อไหนที่เราเช็คง่ายสุดลองมองสิ ถ้าเป็นครูทำนะครูจะเช็คข้อ2ก่อนเพราะเลขมันน้อยใช่ไหมครับ ลองคูณดู อ่ะ75เท่าไหร่ครับ
3 4
75 35ใช่ไหมอะตอมครับ93เท่าไหร่
27ครับ
27 27ต้องน้อยกว่าใช่ไหมแต่ดูเครื่องหมายสิก็ใส่มากกว่ามันก็เลยไง ผิด ใช่ไหมครับ เข้าใจนะโอเคข้ออื่นก็เหมือนกันส่วนข้อนี้เป็นเท่ากับค่าต้องเท่ากันใช่ไหมเกิดจากการคูณด้วยเศษส่วนเท่ากันหรือหารด้วยเศษส่วนที่ เท่ากัน5ไปเป็น65คุณถามก่อน5คูณอะไร คูณอะไรเข้าไปเนี่ย คูณ13ใช่ไหม ใช่ไหมครับ13 6 78ไม่ใช่เห็นป่ะ เช็คแบบนี้ได้เลยข้อนี้ก็คูณไขว้เลยข้อ4มันตอบข้อ3นั่นเองนะครับ
ครูครับเตตันเล่นโทรศัพท์
โอ้โห
อะตอมเล่นโทรศัพท์ป๋าเล่นโทรศัพท์ กูยังไม่ได้เล่นเลย
โอเคครับ เดี๋ยวให้ฝากไปเลย ดูข้อ5พร้อมกันนะครับ ผลสำเร็จของ5ลบก้อนข้างหลังเนี่ยเท่ากับข้อใด ทุกคนดูตรงสีเหลืองตรงนี้ครูจะไล่ขึ้นไปนะ เห็น1ลบ1ส่วน2ไหม เหลือเท่าไหร่ ก็1ลบ1ส่วน2มันก็เหลือ1ส่วน2ใช่ไหม มี1บาทหักไป50ตังค์ก็เหลือ50ตังค์เหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคิดง่ายๆหรือทำส่วนเท่ากันก็ได้2ลบ1ก็เหลือ1อยู่ดี ถูกไหมครับแปลว่าตรงสีเหลืองที่ครูทำเนี่ยมีค่าเป็น1ส่วนอะไร
1 ส่วน 2
ใช่เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนตรงโจทย์เนี่ยเป็น1ส่วน2นะทุกคนดูจะได้ว่านะครับ จะได้5ลบ2ส่วนด้วย4ลบ1ส่วนด้วย1ส่วน2ทันไหมตรงนี้ ตรงนี้ได้1ส่วน2ใช่ไหมครูก็เปลี่ยน1ส่วน2เลยนี่จากโจทย์ โอเคไหม ต่อมาดูต่อนะครับอะตอมดูอะตอมเห็น1ส่วนด้วย1ส่วน2ไหม อ่ะดีได้ป่ะ
ฮะ
ได้เท่าไหร่
ได้1 ส่วน 2
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
2 ส่วน 1
2ส่วน1เก่งมากนี่ตรงสีฟ้าเนี่ยทุกคนได้เท่าไหร่ได้2ไหม เพราะมันคือ1หารด้วย1ส่วน2คูณอีก2ก็กลายเป็น2ใช่ไหม ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวเขียนให้ดูก็ได้ครับแปลว่า1หารด้วย1ส่วน2เนี่ยมีค่าเป็น2ทันไหม ทันนะ ทีนี้พอตรงนี้เป็น2ปุ๊บครูเปลี่ยนเป็น2เลยโอเคครูจะได้ว่า5ลบ2ส่วนด้วย4ลบ2ง่ายอย่างทีนี้ ใช่ไหม ถูกไหมครับ เพราะสีฟ้าที่ได้คือ2นะครับต่อมา4ลบ2ได้เท่าไหร่
เหลือ สอง
เหลือ2ใช่ไหม2หาร2ได้เท่าไหร่ ได้1 5ลบ1เหลือ ใช่ตอบข้อ1อาการไปข้อ1ดูข้อ6พร้อมกันนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ เศษ2ส่วน3นะครับหารด้วย1เศษ1ส่วน2นะครับซึ่ง1เศษ1ส่วน2เนี่ยเป็นจำนวนคะนะครับเราจะนำ2ไปคูณ1แล้วก็บวกด้วย1นะครับ2 1เป็น2บวก1เป็น3แบบนี้ บวกด้วย เศษ2ส่วน9คูณกับเศษ3ส่วน4นะครับมีค่าเท่ากับ x บวก3ส่วนด้วย18นั่นเองนะครับ ทีนี้ดูต่อเลยนะครับในวงเล็บแรกเนี่ยเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกับเศษเป็นส่วนจาก3ส่วน2เป็น2ส่วน3แบบนี้ นะครับแล้วบวกด้วยด้านหลังครับตัดได้นะ2 1เป็น2 2 2เป็น4 3 1เป็น3 3 3เป็น9บวกกับเศษ1ส่วน6นั่นเองนะครับมีค่าเป็น x บวก13ส่วนด้วย18นะครับด้านซ้ายครับคูณกันเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนจะได้4ส่วน9นะครับบวกกับเศษ1ส่วน6บวกกันนะครับมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เหมือนเดิมด้านขวา x บวก13ส่วนด้วย18แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยการบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับคอรนอของ9กับ6นะครับครูทำเป็น18นะครับเพราะงั้น9ต้องคูณอะไรครับ คูณ2เก่งมาก6ต้องคูณ3ใช่ไหมโอเค พอทำส่วนเท่ากันจะได้ว่า8บวกอะไรครับ3ถูกไหม4 2เป็น8ส่วนด้วย18เท่ากับ x บวกอะไรครับ x บวก3นะครับ ส่วนด้วย18นั่นเองนะครับ แก้นิดนึงนะครับ โอเคแก้นิดนึง3ไม่ใช่13โอเคพอได้แบบนี้แล้วเห็นชัดเลยแบบนี้เหมือนกันเป๊ะทุกประการ x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็น8นั่นเองนะครับแต่คราวนี้เขาถามว่า แล้ว x ลบ3มีค่าเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ x ลบ3มีค่าเป็น5นั่นเองตอบข้อ3ดูข้อ7พร้อมกันนะครับปัจจุบันบิดามีอายุ66ปีนะครับ66ปี เมื่อ6ปี ล่วงมาแล้วคือ6ปีที่แล้วใช่ไหม ถามว่า6ปีที่แล้วพ่อจะอายุเท่าไหร่
60
60ใช่ไหมครับ ต่อมา คุณแบ่งตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวจะงง เมื่อ6ปีที่แล้วบุตรอายุเป็น5/12ของอายุใครครับ
อายุของบิดา
บิดาถ้าถามว่าปัจจุบันใช่ไหม ปัจจุบันเนี่ยบุตรอายุเท่าไหร่เดี๋ยวสร้างเป็นตารางแล้วกันเดี๋ยวเราจะสับสนนะครับ
2 ปี 4 เดือน
โอเค อันนี้เป็นปัจจุบันแล้วกันนะครับปัจจุบันอันนี้เป็น6ปีที่แล้วเนาะลบ6โอเค ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยมีอายุใครครับ บิดานะครับ
บิดา
บิดาปัจจุบันเป็น66ใช่ไหม เมื่อ6ปีที่แล้วเหลือเท่าไหร่
60
60ใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อ6ปีที่แล้วบุตรอายุเป็นเท่าไหร่ครับ
บทอายุ
5 ของ
5/12 บิดา
บิดาของคือเครื่องหมายอะไร
คูณ
คูณใช่ไหมบุตรเนี่ยเป็น5/12ของบิดาอันนี้คือ6ปีที่แล้วนะ
60 คูณ 5/12เหรอ
ใช่ครับเพราะงั้น บุตรตรงนี้แล้วกัน6ปีที่แล้วเป็น5/12ของ
คูณ
บิดาบิดาอายุเท่าไหร่ครับ6ปีที่แล้ว
60
60เข้าใจหรือยังครับ
เข้าใจแล้ว
แค่นี้เองนะครับคำถามคือปัจจุบันบุตรอายุเท่าไหร่ดูถ้า5/12คูณ60ต้องเห็นตรงนี้ไหม เห็นไหมครับคุณคิดเลขนะว่าตรงนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ บุตรอายุเท่าไหร่ครับ
31
5/12คูณ60อันนี้6ปีที่แล้วนะ
อ๋อ6 ปีที่แล้วอายุ25
โอเคก่อน6ปีที่แล้วเดี๋ยวจะงง
25คูณ25
6ปีที่
แล้ว
แล้ว
อายุ
12ตัด60เนาะ12 12 12 5 60บุตรอายุเท่าไหร่ครับ
25 ปี 25
25ปีก็แปลว่าตรงนี้เป็น25 6ปีที่แล้วนะใช่ไหม
บวกอีก 6บวก6
แปลว่าปัจจุบันต้องบวกอะไรครับ อายุเป็น
31
31นั่นเองตอบข้อ3